สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับเรากลับมาพบกันนะครับช่วงตอนเย็นนะครับเย็นวันอาทิตย์นะครับวันนี้น่าจะวันที่เก้านะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะเก้าเมษายนนะครับเหลืออีกไม่กี่วันแล้วจะถึงเทศกาลสงกรานต์นะครับลูกค้าหลายท่านก็เริ่มกลับต่างจังหวัดกันแล้วนะครับก็มีถามผมมากันว่าร้านเราหยุดวันที่เท่าไหร่นะครับยังไม่หยุดอีกเหรออะไรอย่างนี้นะครับผมก็ยังนะครับเราก็เปิดถึงวันที่สิบสองครึ่งวัน นะครับก็ แล้วเราจะหยุดจริงๆคือวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกเมษายน นะครับก็เปิดถึงวันที่สิบสองครึ่งวันนะครับหรือประมาณบ่ายสองโมงบ่ายโมงประมาณนี้นะครับถ้าไม่มีลูกค้าก็ปิดแล้วนะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อของ Toyota Alphard นะครับเป็นล้อขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับเป็นล้อตัวรองท็อปปีสองพันสิบเจ็ดนะครับตอนนี้เราเอามาไลฟ์แนะนำนะครับเราเหลือล้ออยู่ชุดเดียวแล้วครับพอดีมีคุณลูกค้าสอบถามมานะครับจะไปใส่กับรถตรงรุ่นผมก็เลยมาไลฟ์ให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวพาดูวิธีดูล้อแท้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับล้อแท้วิธีดู นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแท้นะครับจะต้องมีตาโตโยต้านะครับแล้วก็เป็นขอบสิบเจ็ดกว้างหกนิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สามสิบสาม นะครับออฟเซ็ตสามสิบสามนะ นะครับล้อตัวนี้เป็นสเปคห้ารู หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสามนะครับคุณสามารถใส่ได้กับรถโตโยต้าห้ารูมาตรฐานทุกคันแล้วกันนะครับเอาไปใส่แคมรี่ก็สวยนะได้ล้อยืดออกมาหน่อยด้วยเพราะออฟเซ็ตเอาผ่าจะยืดกว่าแคมรี่ นะครับสนใจทักมาได้นะยกชุดราคาไม่แพงสินค้ามีพร้อมเปลี่ยนนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ ครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันนะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ